สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูวุ้นหลอดเด้งเด้งดึงดึงแบบนี้ สูตรนี้อร่อยหวานกำลังดี มีทั้งแบบใส่และไม่ใส่เมล็ดแมงลัก ไม่ใส่น้ำหวานก็มีนะ วิธีการทำเดี๋ยวมาดูในส่วนของหลอดที่ใช้กันก่อน หลอดที่ป้าใช้วันนี้นะคะ จะเป็นหลอดชานมไข่มุกแบบสั้น เขาจะมีขายอยู่หลายยี่ห้อนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ วันนี้ป้าหาซื้อมาได้ทั้งหมด 3 ยี่ห้ออย่างที่เห็นนะคะ ราคาก็ตามที่ขึ้นเลยนะ แต่ว่าจำนวนเนี่ยยังไงนับเองอีกทีนะคะ ป้าแก่แล้วเผื่อนับผิดตาลาย ทั้ง 3 ยี่ห้อที่ป้าซื้อมาใช้วันนี้นะคะ เขาจะมีความยาวแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ ก็ใช้แทนกันได้นะ จะใช้ยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้ มันอาจจะดูแบบเหมือนเล็กใหญ่ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็นิดเดียวอะค่ะ นำหลอดที่ต้องการใช้งานมามัดรวมกันด้วยหนังยาง คือหลอดชานมไข่มุกมันจะมีด้านหนึ่งแหลม ด้านหนึ่งเป็นรอยตัดตรงๆนะคะ ป้าก็จะหันด้านเดียวกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน พยายามจับให้ปลายหลอดมันอยู่ในระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะ นอกจากหลอดแล้วให้หาแก้วหรือภาชนะยาวๆหน่อยเอามาไว้ใส่หลอดด้วยนะ ใช้ภาชนะเตี้ยๆได้ไหมป้า ใช้ยาวดีกว่าค่ะ มันจะช่วยล็อกหลอดนะไม่ให้เคลื่อนย้ายไปไหน ตัวหนังยางรัดให้มันสูงเกินขอบของแก้วขึ้นมานิดนึงก็จะดีค่ะ เวลาแกะออกมาเป็นชิ้นๆมันจะแกะง่าย ถัดมามาดูการทำวุ้นกันนะคะ วุ้นแบบแรกจะทำแบบใช้น้ำหวาน แต่ว่าไม่ใส่เมล็ดแมงลัก ใช้น้ำสะอาด 600 ml ใส่ผงวุ้นลงไป 2 ช้อนชาหรือว่า 5 กรัม แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำเป็นเวลา 10-20 นาที หลังแช่ให้นำขึ้นตั้งไฟกลางนะคะ แล้วคนเป็นระยะระยะต้มจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป 50 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยลงไป 60 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ใช้ยี่ห้ออื่นสีอื่นก็ได้นะคะ ไม่มีเฮลซ์บลูบอยเดี๋ยวมีทำให้ดูอีกทีช่วงท้ายคลิป คนคนคนให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดอีกครั้งและน้ำตาลทรายละลายหมด นำแก้วหรือภาชนะทรงสูงที่เราเตรียมไว้มา เทน้ำวุ้นส่วนที่เราต้มเตรียมไว้เนี่ยลงไป เทให้มันพอยึดหลอดได้อะค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัว หรือจะให้เร็วหน่อยก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซ็ตตัวนะคะ ใช้เวลาแช่ไม่นานค่ะ น่าจะสัก 20 นาทีได้มั้ง ในระหว่างที่รอให้วุ้นในแก้วเซ็ตตัว น้ำวุ้นส่วนที่เหลืออยู่ให้เราคอยคนเป็นระยะระยะ สาเหตุที่ต้องคอยคนไว้เนี่ยอย่างแรกเพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวแข็งไปซะก่อน อย่างที่2เพื่อช่วยคลายความร้อนของน้ำวุ้นก่อนที่จะเทลงหลอด ตัวน้ำวุ้นที่เราจะใช้เทลงหลอดจะต้องไม่ร้อน แล้วก็ไม่ใช่เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง ถ้าใครตั้งน้ำวุ้นทิ้งไว้นานเกินไปจนกระทั่งดูเหมือนน้ำวุ้นจะเริ่มเซ็ตตัวแล้ว ให้รีบเอาวางบนน้ำร้อนนะคะ แล้วคอยคนเป็นระยะระยะ เพื่อรักษาสภาพน้ำวุ้นให้ยังคงเป็นของเหลวอยู่ก่อนที่จะเทลงหลอด เมื่อน้ำวุ้นในแก้วเซ็ตตัวดีแล้ว ลองจิ้มดูก็ได้ค่ะ น้ำวุ้นในแก้วต้องเซ็ตตัวแข็งไม่เหลวเป็นน้ำนะจ๊ะ นำหลอดที่มัดเตรียมไว้มา วางลงไปแล้วกดหลอดให้ลึกถึงก้นแก้ว ตัวหลอดจะให้ปลายแหลมอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างก็ได้ ถ้าปลายแหลมอยู่ด้านบนป้าว่ามันเทยากไปหน่อย แต่ถ้าใครจะถนัดเอาด้านแหลมไว้ข้างบนก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าทำให้ดูนะ หลังจากปักหลอดลงไปแล้ว ค่อยๆเทน้ำวุ้นลงไปในหลอด น้ำวุ้นห้ามร้อนเด็ดขาดนะคะ ย้ำเลยนะ เพราะว่าถ้าน้ำวุ้นร้อนเกินไป ตัววุ้นด้านล่างที่อยู่ในแก้วมันจะละลาย แล้วพอวุ้นด้านล่างละลาย มันก็จะไม่มีตัวช่วยยึดหลอดค่ะทีเนี้ย น้ำวุ้นที่เราเทลงไปนะ มันก็จะไหลเลอะเทอะออกมา ไม่อยู่ในหลอด ตัวน้ำวุ้นถ้าเกิดว่าเขาเริ่มเย็นตัวลงแล้วก่อนที่จะเซตตัวแข็งเราอาจจะเห็นเขาดูเป็นเหมือนแบบลิ่มๆแบบนี้นะคะ ยังใช้ได้นะรีบเทก่อนที่จะเซตตัวแล้วกัน เมื่อเทวุ้นลงหลอดเรียบร้อยแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา 30 นาทีหรือจนกระทั่งเซตตัวแข็ง ตอนนี้มาดูการทำวุ้นหลอดแบบใช้น้ำหวานแล้วก็ใส่เม็ดแมงลักนะจ๊ะ นำเมล็ดแมงลัก 2 ช้อนชา แช่กับน้ำ 100 ml แช่ทิ้งไว้จนกระทั่งเมล็ดแมงลักพองตัวนะจ๊ะ ตอนนี้ให้นำน้ำสะอาดมา 500 ml ใส่ผงวุ้นลงไป 2 ช้อนชา แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำเป็นเวลา 10-20 นาที หลังแช่ก็นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนเป็นระยะระยะ ต้มจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป 50 กรัมหรือ 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำแดง 60 กรัมหรือ 4 ช้อนโต๊ะ เอ้ยป้า ทำไมน้ำตาลทรายกับน้ำแดงมัน 4 ช้อนโต๊ะเท่ากันแต่น้ำหนักไม่เท่ากันมั่วหรือเปล่า ไม่ได้มั่วจ้า ตวงด้วยช้อนโต๊ะเท่ากันแต่ว่าน้ำหนักมันต่างกันจริงๆนะ เฮลบูบอย 1 ช้อนโต๊ะป้าชั่งได้ 15 กรัม ส่วนน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะป้าชั่งได้ประมาณ 12 กรัมนิดๆตอนนี้เปิดเตาให้ความร้อนไปเรื่อยๆ คนแล้วก็ต้มจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด นำน้ำวุ้นที่ได้เทใส่แก้ว แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นหรือตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวเหมือนเดิม สำหรับน้ำวุ้นส่วนที่เหลืออยู่ให้ใส่เมล็ดแมงลักที่เราแช่น้ำแล้วลงไป น้ำที่ใช้แช่เมล็ดแมงลักควรจะใช้เป็นน้ำต้มสุกหรือว่าน้ำดื่มนะจ๊ะ คนๆๆให้เข้ากัน เช่นเดียวกับตัววุ้นที่ไม่ใส่เมล็ดแมงลักนะคะ คือให้คอยคนน้ำวุ้นส่วนที่เหลืออยู่เป็นระยะระยะเพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวแข็ง หรือถ้าน้ำวุ้นเริ่มที่จะเซ็ตตัวแข็งแล้วเนี่ย ให้นำตัววุ้นวางลงบนน้ำร้อนแล้วคอยคนเป็นระยะระยะเพื่อรักษาสภาพ ให้น้ำวุ้นยังคงเป็นของเหลวอยู่ เมื่อน้ำวุ้นในแก้วเซ็ตตัวดีแล้วนำหลอดปักลงไปให้ลึกถึงก้นแก้ว อันนี้ป้าลืมตัวไปนะคะ จริงๆหนังยางเนี่ยควรจะสูงกว่าปากขอบแก้วนะ ถ้าเตี้ยกว่าปากแก้วอาจจะดึงตัวหลอดขึ้นมายากกว่าเดิมนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ เทน้ำวุ้นลงไปในหลอด โดยน้ำวุ้นห้ามร้อนเด็ดขาด สาเหตุก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ นาทีที่ 3.55 ป้าน้ำวุ้นที่เทลงไปในแก้วเพื่อช่วยยึดหลอดเนี่ยใช้เป็นน้ำวุ้นที่ผสมกับเมล็ดแมงลักแล้วไม่ได้หรอ ได้นะคะ อย่างแก้วนี้ก็เป็นน้ำวุ้นที่ผสมเมล็ดแมงลักแล้ว แต่ว่าป้าเสียดายมันเฉยๆอะค่ะ ป้าแล้วเวลาใส่หลอดลงไปในแก้วใส่ไม่เต็มแก้วได้ไหม ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ก็ใส่ไม่เต็มแก้ว แต่ว่าถ้าใส่เต็มแก้วเนี่ยตัวแก้วมันจะช่วยประคองหลอดได้ดีกว่า ถ้าใส่ไม่เต็มแก้วแบบนี้มีโอกาสที่หลอดจะล้มสูง ยังไงตอนเทก็ระวังระวังนิดนึงนะคะ อย่างอันนี้ก็เริ่มที่จะเอียงละ เทวุ้นลงไปในหลอดเสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งเหมือนเดิมได้เลย ถัดมาค่ะมาดูการทำวุ้นแบบไม่ใช้น้ำหวานแล้วก็ไม่ใส่เมล็ดแมงลัก ใช้น้ำ 600 ml แล้วก็เทผงวุ้นลงไป 2 ช้อนชาเหมือนเดิมนะคะ แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในน้ำเป็นเวลา 10-20 นาที หลังแช่ก็นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนเป็นระยะระยะนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม คนคนคนแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด ยกลงจากเตา ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ หรือเปลี่ยนเป็นกลิ่นอื่นก็ได้ คนให้เข้ากัน ถ้าอยากให้วุ้นดูมีสีสันก็สามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่สีนะ คนคนคนให้พอเข้ากัน เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนนาทีที่ 2.17 ได้เลยนะคะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้วมานำหลอดออกจากแก้วกัน เริ่มต้นก็แกะหนังยางออกก่อน ห้ามดึงหลอดออกจากแก้วตรงๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าวุ้นมันจะไหลออกมา ให้เราหมุนหมุนหมุนตัวหลอดก่อนนะคะ แล้วก็ดึงให้เอียงๆแบบนี้ค่ะเนี่ย วุ้นก็จะออกมาแบบเต็มๆหลอด อันนี้แกะหนังยางออกยากหน่อย เพราะว่าหนังยางมันอยู่ต่ำกว่าปากแก้วอะนะคะ แต่ก็สามารถหมุนหมุนหมุนหลอดแล้วก็ดึงตัวหลอดออกมาได้เช่นเดียวกัน ถ้าเซียนแล้วอยากเอาออกพร้อมกันทีเดียวเยอะๆก็ทำได้นะคะ หมุนหมุนหลอดนะ เอียงแก้วแล้วก็ดึงหลอดออกมาแบบนี้ค่ะ วุ้นมันก็จะออกมาแบบเต็มๆหลอดนะคะ ไม่หลุดไม่ไหลไปไหน ป้าหนูเห็นมันมีวุ้นส่วนเกินออกมากับหลอดด้วยทำยังไงดี ง่ายๆเลยนะคะ ใช้น้ำเย็นสะอาดๆนะคะ ล้างหลอด กำจัดเอาตัววุ้นส่วนเกินออก ไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อน เพราะว่าเดี๋ยวตัววุ้นด้านในหลอดมันจะละลายแล้วไหลออกมาด้วย ตอนล้างพยายามจับหลอดให้อยู่ในแนวนอนนะ วุ้นที่ทำเสร็จแล้วควรวางในแนวนอนแบบนี้ไม่ควรตั้งเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อวุ้นมันจะไหลออกมา แล้วควรจะเก็บแช่เย็นหรือโปะน้ำแข็งไว้นะคะ จะได้อร่อยๆทำแล้วก็เก็บได้1วัน2วัน3วันในตู้เย็นนะคะ แล้วแต่ทำเสร็จแล้วมันกินยังไงเนี่ย ก็ใช้ปากดูดตัววุ้นออกมาเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอียงหลอดจับหลอดตั้งแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาก็ได้ โอ้ยป้าทำแบบนี้สร้างขยะ อันนี้เห็นด้วยค่ะ จริงๆก็เปลืองหลอดอยู่เหมือนกันนะ พอดีวุ้นหลอดตอนนี้กำลังกลับมาเป็นเทรนด์ฮิตอีกรอบนึงก็เลยเอามาทำให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวรอบหน้าป้าทำใส่ถ้วยให้ดูนะจ๊ะ วุ้น1สูตรทำได้กี่ชิ้นต้องบอกตรงๆว่าแต่ละคนทำได้ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นกับว่าเทน้ำวุ้นใส่แก้วเพื่อยึดหลอดมากน้อยแค่ไหน ใช้หลอดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ใช้ยาวหรือใช้สั้นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ป้าก็จะตีไปว่าแต่ละสูตรเนี่ย ถัวๆไปที่ทำได้ประมาณ 30-37 หลอด ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ถ้าเป็นแบบใช้น้ำหวานไม่ใส่เมล็ดแมงลัก ต้นทุนวัตถุดิบต่อหลอดจะอยู่ที่ 87 สตางค์ ถ้าเกิดว่า 1 สูตรทำได้ 30 หลอด ถ้าใส่น้ำหวานแล้วก็ใส่เมล็ดแมงลักด้วยต้นทุนวัตถุดิบต่อหลอดจะอยู่ที่ 92 สตางค์ ถ้าเป็นแบบไม่ใช้น้ำหวานเฮลบูบอยแล้วก็ไม่ใส่เมล็ดแมงลักด้วยต้นทุนวัตถุดิบต่อหลอดจะอยู่ที่ 76 สตางค์เท่านั้นเอง เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่ได้รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆให้นะคะ ถ้าจะขายป้าว่าจะขายสักหลอดละ 3 บาท 7 หลอด 20 เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วย วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า